สวัสดีครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ แจ้งข่าวดี จะมีเงินเข้าหลายกลุ่มในเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันที่ หนึ่ง แปด สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สิงหาคม ใครได้เงินเท่าไหร่ได้วันไหนดูครับ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันพรุ่งนี้ครับ หนึ่ง สิงหาคม วงเงินค่าซื้อสินค้า สามร้อย บาทเข้าครับ วงเงินช่วยค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเข้า นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไป ใช้บริการกับผู้ให้บริการได้เลยนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่วันหนึ่งวันที่หนึ่งสิงหาถึงสามสิบสิงหาคมหกแปดนะครับ ส่วนวงเงินที่สามวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อสามเดือน อันนี้เข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปด ใครยังไม่ใช้ในเดือนกรกฎาคมก็ใช้ในเดือนสิงหาคมได้นะครับ เพราะว่าเขาให้ใช้ในช่วงหนึ่งกรกฎาคมหกแปดถึงสามสิบกันยายนหกแปดนะครับ ใช้ตอนไหนใช้แล้วก็หมดไปวันที่หนึ่งตุลาคมเข้าใหม่นะครับ อันนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มใช้ได้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดเป็นต้นไปครับ วันที่แปดสิงหาคมครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังรับอัตราเดิมนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พัน ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ แปดสิงหาคมนะครับ เบี้ยพิการครับแปดร้อยบาทอายุสิบแปดปีขึ้นไปครับ พัน บาทอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเบี้ยพิการก็รับวันที่แปดสิงหาคมหกแปดนะครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึงหกปีหกร้อยบาทก็รับวันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับ เงินช่วยเหลือผู้ติดเชื้อเอดส์นะครับห้าร้อยบาทนะครับก็รับวันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกแปดอันนี้เฉพาะคนที่ยื่นเรื่องขอรับความช่วยเหลือจากอบต.หรือเทศบาลเอาไว้นะครับ อ้าวสี่กลุ่มนี้รอรับเงินแปดสิงหาคมสองห้าหกแปดครับ สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดค่าบริการอสม สองพัน บาทนะครับ ยอดหักชกสอสม จำนวนผู้เสียชีวิตรอฟังข่าวช่วงต้นเดือนสิงหาคม นะครับกรรมการประชุมกันก่อนที่จะนำข่าวมาบอกนะครับสิบห้าสิงหาคมอสมรอรับค่าบริการ สองพัน บาทครับ ยี่สิบสิงหาคมครับเงินเพิ่มเงินเพิ่มเบี้ยพิการสองร้อยบาทอันนี้เฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ครับ ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยของพิการทุกเดือนนั่นแหละครับยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดเงินเพิ่มเบี้ยของพิการสองร้อยบาทครับ ยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดครับเงินบำนาญชราภาพอันนี้ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสิบสามที่อายุเกินห้าสิบห้าปีแล้วและหยุดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมแล้วนะครับ ผู้ใดไปขอเงินบำนาญ จาก กองทุนประกันสังคมก็จะได้รับการโอนเงินบำนาญชราภาพ ทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือนครับ เดือนนี้ยี่สิบห้าสิงหาคมรับครับ แล้วก็ จำนวนเงินที่รับก็ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับระยะเวลาปีที่ส่งใครส่งหลายปีกว่ากันแล้วก็ใครส่งแต่ละเดือนส่งเยอะกว่ากันก็คำนวณบำนาญออกมาก็จะได้เยอะกว่าครับ อันนี้ยี่สิบห้าสิงหาคมรอรับบำนาญชราภาพโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมครับเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ครับ อันนี้เขาจ่ายได้สูงสุดเดือนละไม่เกินสามคนนะครับบุตรอายุแรกเกิดถึงหกปีนะครับเงินสงเคราะห์บุตรผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสาม สามเก้า ที่ทำเรื่องขอรับเงินเอาไว้ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับรอรับเงินนะครับทั้งหมดเป็นการแจ้งข่าวดีให้ทราบว่าจะมีเงินเข้าหลายกลุ่มในเดือนสิงหาคมนี้รอรับเงินครับสวัสดีครับ